บรรยากาศตอนเช้าๆคือเก่า มื้อนี้แดดออกเนาะแดดแห้งมื้อนี้ มากับสาวมุ้ยคือเก่าครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาป่าผักหวานมาเช้าอยู่จักหน่อย แดดกำลังออกเนาะ
มากันสองคนมื้อนี้เงียบๆเนาะ
แม่น
แดดแห้ง
มาป่าใหม่
มาป่าใหม่โซนใหม่ เพื่อหมานคือเก่าเนาะ
เพราะว่าเขาเก็บเมื่อมื้อก่อน แถวบ้านนี่แหละ เขาเก็บเมื่อเขาได้หลายๆ
บ่
อืมเขาก็เลยบอกว่าโอ้ยหม่องเจ้าไปหั่นล่ะมุ้ย ก็เลยมา ไปปะ
ไป
ไปไปเนาะ
ไปทางนี้ล่ะโอเค ไปชมไปชมแล้วกันคือเก่าครับพี่น้องครับ
ป้าพี่น้อง ปุ่มนี่จังๆเลยจ้า อือหือ อืมงามเด้ มาป่าใหม่ได้มื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ยหมานคือเก้าจ้า ก็แรกแหกหมาน อืม
งามคักเนาะ
งาม นี่
พอดีงามเลยสมัยพอดีแกง
พี่น้องเอ้ยงามเด้ งามแฮงจ้า
โอ้ ขอหนึ่ง
ไหน
โอ้
มาอีกกลุ่มหนึ่งจ้าพี่น้อง งามกลุ่มหนึ่งสมุยพามาเก็บผักหวานแบบสวยๆเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แปลงนี่ก่อน
อือหืออือหือ สวยเด้อพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย สวยบ่จ้า
เอาเลยโอ้ย
สมุยมาเก็บแบบสวยๆให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้รับชมจ้า นี่ อือหือ อือหือ ม่วนเด้พี่น้องเอ้ย สวยๆจ้า เออ งาม สะออน สะออนแห้งเลยนี่ ฟุกฟุกผักหวานมีแต่พุ่มงาม อือหือ ดอกตะมุตะมิเลยนี่ สวยๆจ้า โอ้ งามงามงาม
งามบ่
งามงาม
อ้าวเอาเป็น
มึงนี่ มึงนี่มึงนี่อันนี้มันต้นไม้อันอื่นเด้อนี่เด้อนี่ผักหวาน มาเลยจ้า อืมเป็นแห้งคัก นี่นี่กำลังเกิดใหม่ว่าก็หลาย
เพียบเลยปล่อย ไว้ชนะ
เออเอาไปกับอันน้อยๆเอง ฮะอันนี้น้อยยังหลายมึงนี่ พี่น้อง ไป ลมเย็นดีเว้ย
ลมแห้งมือเนาะ
แม่นพ่ออีกต้นเลยพี่น้อง มามาจ้า
เราขึ้นน่วงลงเลย
มาเก็บผักหวานน้ำสมุยจ้า
มันน่วงได้อยู่หรอก เออ อ่ะมันร่วงมันอ่อนนี่ว่ะ เดี๋ยวจะเก็บให้ <laughs> ต้นเก่าต้นประจำตัวนี้เห็นไหม
สวยงามมาก นี่ มาโลดสิมาทางพระเจ้า
เอา โอเคมาดิ
มันบไดนักคือต้นนั้น
พี่น้องเอ้ยเต็มมาใหญ่
ว้า
เอาเอาช่วยกัน
พี่น้อง สมุย
ถือว่ายังยังบ่แก่แล้วสำนี้ก็ได้
สมุยมาพ่อต้นเลยนี่งามแห้งนี่
หุดใบมันทิ่มแล้วมันจะเกิดขึ้น ใบแก่มันนะ โอ้ยพี่น้องงามๆหมดเลย
มันเป็นยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆอวบๆ
เยอะเลยอ่ะ
จ้า
โอ้ยกำใหญ่
พี่น้อง
สุดสวย เอาเด้อก่อนเอาเอานี่
เออของเราเก็บเอาเลยทางนี้ อือหือทางนี้
ป้าว่าน้อยๆบ่แม่นเด้นี่
หลายได้
เออ
ที่เป็นยอดงามพร้อม
ฮะ โอ้ย
ที่ทางเทิงคือหลาย
เออ
หมกตายนี่ นี่ไอ้พ้นนี่ข่อยนี่งามนี่
เออ เบิ่งบ่ ว่ามันน้อยบ่แม่นเนาะ
มันใบมันโปกใบมันหลาย
เออ อืม
อืม
เอาแน่น้ำหน้าเจ้าน่ะ
อืมอืม
เอาเอานี่ให้น้ำนี่
อืม พี่น้องได้หลายกำอยู่ดิ
อ่า โอ้โหใบมันทิ่มน้ำ เกลือมันเกินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวยอดนี่ยอดนี่
เออ พอป่ะ
นี่สวยบ่
เอ อ
หมดหรือยัง
นั่งอยู่แต่ว่าปล่อยซะ
มันยังน้อยเนาะ
เออ
ปล่อยให้มันเกิดใหม่มาเอาใหม่ทีหลัง
โอ้โหกกเดียวนะ
กกเดียวจ้า
เดี๋ยวมันเนี่ยเอา เอา สวยๆไป
เดี๋ยวเอายอดไปอีกทีกันยอดเลย อืมงามอยู่เด้
โอ้
ขีดจะบ่ โอ้ยลมเย็นดีเถอะเว้ย นี่ น้อง นี่ เจออีกแล้วจ้า นี่ จ้า สวยๆ
เออแป๊บเดียวเนาะ
เออ ได้หลายอยู่
ได้ ลายอะไร
ถ้าไปนั่งลงอร่อยเลย
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ทั้งสูงทั้งสั้น
ขึ้นมาภูสูงเลย
อืม อ๋อ เอาไปเอาเร็วเร็ว นี่
อือหือ
เออ โอ้โหโหเป็นมา อืม
งามเนาะ
เออ
ยอดฮักจากเก็บ พี่น้อง นี่ปอ
สวยๆงาม ผักหวานพุ่ม
โอ้ โอ้หนามตัวนี้ ต้นเป็นหนาม จ้า อือหือ ยอดอ่อนๆ อืม พี่น้อง ผักหวานกำลังแตกจ้า มาป่าใหม่ไม่ผิดหวัง
โอ้ บรรยากาศ
วิวสูงสุด นู่น
เออ
สูงที่สุด
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีเนาะ เอ้ย เออไป ลง
เต้นเด้ แล้วก็คิดเต้นด้วยค่ะแล้วเหลือหัว อืม นี่ กำลังแตกหลายๆ เนาะ นี่นี่ เส้นแลบๆคือเส้นมีนี่พี่น้อง จ้า ได้หลายอยู่เด้อนี่นะ
เออ
สวยๆเลยจ้า นี่ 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 นี่จ้า สวยๆงามๆ
สุดงาม
โอ้ยเส้นมีเส้นแลบแท้
กำลังแทงกำลังเกิด
กำลังแทงอยู่ อืม อื้อหือ สวยมาก
อ่ารวบเลย งามคักเนาะ
อืมก้านอวบๆ
บวก หักต่ำๆนี่ เออ หักต่ำๆ เอาสวยแล้วตอนนี้อะไรโอเคแล้วนี่ เอา งามเป็นงาม โอ้ยบรรยากาศของพี่น้องเอ้ย สูงสุดมันนี่
กำลังแตกพี่น้อง เก็บจ้าไม่ปล่อยไว้นะ เดี๋ยวมันจะแก่ อืม สีทอง
อ่า
พี่น้องพี่ แตกตุมุติมิ คนมาบ่ฮอด มีแต่สมุยกับไอ้พลแล้วมาเอาอยู่นี่นะ เนาะ
อืม
มื้อน่ะก็มาเอา ป้าถิ่มไว้ก็มาเก็บอีกมื้อนี้
เนี่ยยอดงามๆของนั้นเหรอ
จ้า
เอา เอา
อือหือ
นั่ง เออนั่งงามๆนี่สรุปผลงานของมื้อนี้เอาในกระเป๋าออกมาให้ให้เบิ่งน้ำ โอ้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
หมานจ้า
ได้สองถุงเลยวะ
จ้า
เอามาเบิ่งเอามาชม เสียงคนหาผักหวานพี่น้องเอ้ยเพิ่นกันครับพีบอยู่ อ่า ถือว่างามเนาะมื้อนี้เนาะ
แมน
บาดพี่น้องได้สองถุงเลยพี่น้องเลย
สองถุงจ้ามีแต่สีทองทั้งนั้น
เออ คักแน่แท้บ้านนี้
อืม งามเนาะ
งามงามงามอ่าสวยๆงามวันนี้ก็ซ้ำนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า จ้า
มันสายล่ะ
มันสายเลยเมื่อ
เออเพราะว่า นี่ก็เลาะเที่ยงอะเนาะ
แมน
เขามาสายในจังหน่อยนะ
จ้า
เอามาว่ากัน มื้อใหม่จะว่ากันไหม
จ้า
วันนี้ก็ซ้ำนี้เพราะว่าเขาก็สิลัดลงมือเลยวันนี้บ่ได้หาเด้
แมนแมน
เนาะ
เมื่อเลย
อืมเอามันมันเก่า
จ้าสวัสดีค่ะ
สวยๆงามคือเก่าหั่นละ
อืม
งามครับเนาะ
งาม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 นี่ สุดยอดคัก
สวยสดงดงาม สวย <laughs> ครับบาทนี้